ทุกครั้งที่มีการตามหาคนที่รักกัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าใครก็ตามนะครับ มักจะสร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมเสมอนะครับ คราวนี้จะเป็นเรื่องราวที่เบาลงมาครับ เป็นเรื่องราวของคนที่ตามหาคนรักครับ ท่านผู้ชมครับช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของท่านผู้ชมนั้นเคยเจอคนดีในชีวิตที่เราไม่เคยลืมเขาเลย แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้วก็ตามหรือไม่ โดยเฉพาะถ้าเราเจอแต่คนร้ายๆก็ยิ่งคิดถึงเขาคนนั้นมากขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอายุใกล้จะหกสิบปีแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกคิดถึงและโหยหาถึงคนดีในชีวิตคนหนึ่งครับ เพียงเพราะว่ากระดาษใบเดียวที่หายไปครับทำให้ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกัน เวลาผ่านพ้นไปสามสิบกว่าปี กับชีวิตรักที่พังทลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเธอทำให้เธอหวนคิดถึงคนรักหรือว่ารักครั้งแรกของเธอคนนั้น เธอจึงติดต่อมาที่เราครับ เพื่อให้เราได้ช่วยตามหาให้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามมาเรื่อยๆนะครับเป็นเรียลิตี้อีกแล้วซึ่งเราไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราจะทราบไปพร้อมๆกัน ขอเชิญท่านพบกับคุณทุเรียนครับ สวัสดีครับคุณทุเรียนคุณทุเรียนเป็นไงครับ เป็นไงครับ <laughs> สบายดีนะฮะ
ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเก้าค่ะเก้า
อะไรนะฮะ ห้าสิบเก้า
ค่ะ
ฟังเป็นยี่สิบเก้าแต่โทษเราไหม
<chuckles>
ห้าสิบเก้าแล้วนะฮะ
ค่ะ
เอ่อทำอาชีพอะไรครับ
ก็ทำผมอยู่กับบ้านเสริมสวยตัด
ทำเอ่อ
ตัดผ้า
อาชีพเสริมสวยแล้วก็ตัดผ้า
ค่ะตัด ตัดผ้าด้วย
ตัดเสื้อผ้าด้วย
ค่ะ
นะฮะ วันนี้จะมาตามหาคนคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนฮะเขาชื่ออะไร
เขาชื่อคุณชื่นค่ะ รอดจำปา เป็นคนอยู่ จังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชร
แต่เขาอยู่อำเภอขานุรักษ์บุรีทุ่งสนุน
ความรักที่ฝังใจของคุณทุเรียนเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้ว ขณะที่คุณทุเรียนกำลังกวาดลานหน้าบ้านอยู่ บังเอิญคุณชื่นเดินผ่านมา รู้สึกถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่แรกเห็น แต่คุณทุเรียนไม่ได้ใส่ใจในไมตรีที่คุณชื่นหยิบยื่นให้เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่พี่สาวมองว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆ คุณทุเรียนจึงคอยหลบหน้าคุณชื่นตลอดเวลา แต่คุณผู้ชมคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก คุณชื่นใช้วิธีนี้ล่ะค่ะ ทำทุกวิถีทางที่จะครองใจคุณทุเรียนให้ได้ และด้วยความจริงใจที่มีให้บวกกับความเป็นสุภาพบุรุษที่ไม่เคยล่วงเกินคุณทุเรียนเลยแม้แต่น้อย ทำให้คุณทุเรียนรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนเลวร้ายอย่างที่พี่สาวคิด ทั้งคู่จึงเริ่มคบกันจนเวลาผ่านมาได้สองปี คุณทุเรียนมีเหตุจำเป็นต้องย้ายที่อยู่จากกำแพงเพชรมาอยู่ที่นครปฐม ส่วนคุณชื่นก็ต้องเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ก่อนจากกันทั้งคู่ได้แลกที่อยู่และรูปถ่ายกันคนละสองใบ ซึ่งคุณทุเรียนก็พกติดตัวตลอดเวลา ถึงจะห่างกันแต่ทั้งคู่ก็ส่งคำหวานกันทางจดหมาย และนัดพบกันบ้างเมื่อมีโอกาส จนความรักของทั้งคู่เริ่มผลิบานและพร้อมจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง อุบัติเหตุทางความรักเกิดขึ้นกับคุณทุเรียน ในวันที่ฝนตกหนัก คุณทุเรียนทำรูปและที่อยู่ของคุณชื่นหล่นหาย กว่าจะรู้ตัวและวิ่งฝ่าสายฝนกลับไปค้นหาตามทางที่ตนเดินผ่าน ก็สายไปเสียแล้ว สิ่งที่เจอมีแค่รูปถ่ายของคุณชื่นที่เปียกน้ำและชุ่มไปด้วยโคลน หนทางเดียวที่จะได้พบกับคุณชื่นอีก คือรอให้คุณชื่นติดต่อกลับมา แต่เหมือนฟ้าได้ลิขิตชีวิตของทั้งคู่ไว้แล้ว ทั้งคู่ต้องห่างกันออกไปอีก ห่างกันแบบคนละซีกโลกเลยก็ว่าได้ เพราะคุณทุเรียนต้องย้ายตามเจ้านายไปทำงานที่อเมริกาอย่างกระทันหัน ไปโดยไม่ได้เห็นหน้าคนรัก ไปโดยไม่ได้ร่ำลากับคนรัก ไปพร้อมกับความรู้สึกผิดที่ไม่ได้กล่าวลาใดๆกับคุณชื่นเลย ไปพร้อมกับความทรงจำที่คิดขึ้นมาครั้งใด ก็เจ็บปวดในโชคชะตาเหลือเกิน
ก็มีอาทิตย์สุดท้ายที่เขาเข้าไปในบ้านด้วย แล้วเขาก็บอกว่าคุยกันก็นานพอควรอยู่ ก็คุยกันแล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ยพยายามจะเก็บเงินให้ได้มาก และจะไปขอแม่ขอแต่งงาน
อ๋อ
นี่เป็นคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดกับดิฉัน
อืมอืมนี่คือก่อนก่อนที่ทำทำเอ่อที่อยู่หายป่ะฮะหรือว่าหลังก่อน
ก่อนค่ะ
อ๋อก่อนเขาสัญญาไว้ว่าจะไปหาเงินให้ได้แล้วจะมาขอเพื่อที่จะได้แต่งงานและหลังจากนั้นเราก็ทำที่อยู่หายพอทำที่อยู่หายก็มีอันที่ต้องเดินทางไปอเมริกา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การติดต่อก็เลยขาดจากกันตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้
ขาดเลยค่ะแต่บัดนั้นไม่เคยได้เจอเลยค่ะ
ไม่ได้เจอเลยเอ่อถามว่าเป็นคนรูปหล่อไหมผมว่ารูปหล่อเพราะว่าภาพที่เปียกฝนในวันนั้นยังอยู่ตรงนี้นะครับหล่อไหมหล่อทีเดียวนะครับในนี้ด้านหลังเขียนไว้ด้วยนะครับเป็นคำที่เขียนไว้สำหรับคนหนุ่มสาวเมื่ออดีตนะฮะ
ใช่ค่ะ
เขียนไว้ว่าภาพนี้ขอมอบไว้ให้ทุเรียนไว้ดูต่างหน้าหรือห่างไกลภาพไม่สวยแต่มอบให้จากใจจริงจากผมชื่นนะฮะแหมเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับชื่น เอ่อ C H U E N นะฮะก็เหลืออยู่ใบเดียว
ค่ะ
ชีวิตก็ดำเนินต่อไปว่างั้นนะฮะก็ขาดกันเลย
ค่ะ
แล้วคุณทุเรียนหลังจากนั้นก็ทำไมถึงลืมเขาไม่ได้จนกระทั่งทุกวันนี้
เพราะว่าชีวิตครอบครัวที่ผ่านมาดิฉัน มันเป็นครอบครัวที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ
หมายความว่าหลังจากนั้นก็ได้แต่งงาน
แต่งงานค่ะ
ครั้งแรกที่แต่งงานตอนนั้นไปแต่งงานกับใครฮะ
ฉันแต่งงานก็เพราะว่าดิฉันเคยได้ไปพักที่บ้านเขา
อืม
พักที่บ้านเขาทำผมอยู่ที่นั่น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ดิฉันไม่สบายคือทำผมทั้งวันดึกมากแล้วดิฉันก็ไม่สบายปวดหัวมากเพราะแต่ก่อนนี้จะเป็นโรคปวดหัว
อืม
ปวดหัวมากดิฉันก็กินยานอนหลับ กินยานอนหลับดิฉันก็เลยลืมล็อกกลอนประตู
โอ้
ลืมล็อกกลอนประตูทีนี้ คือยานอนหลับมันออกฤทธิ์นะพอดิฉันกิน
หลับสนิทเลยว่างั้น
คือหลับสนิทเลยแหละ
ฮะ
คือพอคือมารู้ตัวก็ว่ามันมีอะไรมาทับตัวเรา
โอ้
มันมีอะไรมาทับตัวเราอย่างเงี้ยมันหลับหลับตื่นตื่นน่ะ
แสดงว่าเขาเข้ามา
เขาเข้ามาแล้วค่ะแล้วเขาก็ทำที่สิ่งที่ไม่ดีกับกับดิฉัน
อืม
ก็เป็นครั้งเดียวที่เขาทำกับดิฉันและหลังจากนั้นดิฉันก็จะ พอลุกขึ้นเช้าดิฉันก็จะกลับไปนครปฐมไปหาแม่
ขออนุญาตพูดตามตรงว่าคือเป็นการข่มขืนใช่ไหมฮะ
ค่ะพอหลังจากนั้นดิฉันก็ มารู้ว่าคือมันผิดปกติ ว่าทำไมเราเหม็นของอะไรไปหมด แล้ว
โอ้
เราทำไมมันเหม็นของอะไรไปหมดกินอะไรก็ไม่ได้เลยมันจะอ้วกหมดมันอ้วกหมดทั้งนั้นเลย แล้วก็กลับไปบ้านกลับไปบ้านก็ไปเห็นมะม่วงไปหาแม่ก็ไปเห็นมะม่วง
เปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากอยากทานมากก็ปีนขึ้นไปเป็นต้นมะม่วงไปเก็บเอามาลูกก็มาจิ้มกะปิทาน
อืม เอาล่ะรู้แล้วว่าเราท้องจากการที่เขารังแกเรา
อ่า ค่ะ
นะ แล้วตกลงเราแต่งงานกับเขาป่ะฮะ
แต่งค่ะ
แล้ว
เขาก็ไปจัดการขอกับแม่
อ๋อพอรู้ว่าเราท้องเขาก็รับผิดชอบมาขอกับแม่
ค่ะ ค่ะ
คุณทุเรียนจำใจต้องแต่งงานกับชายที่ข่มขืนเธอ แต่งงานทั้งๆที่ไม่ได้รักชายคนนี้เลย เวลาผ่านไปเพียงแค่สี่ปี มรสุมรักก็เริ่มก่อตัวขึ้นทำร้ายจิตใจเธอซ้ำรอยลงไปอีก เมื่อสามีเธอไปมีผู้หญิงคนใหม่ เธอทนอยู่กับสภาพของสามีมีเมียน้อยได้ไม่นาน เธอก็ถูกสามีทิ้งไป ช่างง่ายอะไรเช่นนี้ เวลาที่อยากได้เธอก็ใช้กำลังกับเธอ พอเบื่อก็ทิ้งกันไปเฉยๆ ชีวิตช่างเจ็บปวดเหลือทน คุณทุเรียนตัดสินใจเดินทางไปทำงานเพื่อรักษาแผลใจครั้งนี้ถึงซาอุดิอาระเบีย ทำให้ได้พบกับชายคนหนึ่งที่ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นชายที่แสนดี จากการที่คอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่อยู่ต่างแดน ทำให้หัวใจที่บอบช้ำของเธอ เปิดรับความรักอีกครั้งจนถึงขั้นจดทะเบียนกันที่สถานทูตไทยในซาอุดิอาระเบียนั่นเอง แต่ครั้นพอกลับมาเมืองไทย เธอก็พบว่าเขามีลูกแล้ว เธอทำใจยอมรับและไม่เคยคิดรังเกียจลูกของสามีเลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างดำเนินไปตามตัวโน้ตของชีวิต เหมือนมรสุมร้ายจะพัดผ่านไปจากชีวิตของเธอแล้ว แต่ กลานกลับไม่เป็นเช่นนั้น สามีของเธอฟาดแส้ลงกลางใจเธออีกครั้ง ชีวิตเธอเหมือนตายทั้งเป็นอีกแล้ว
แล้วมา ล่มสลายเอาตอนไหน
ที่สาเหตุมันเกิดขึ้นนี่ก็คือ ลูกของเขา มาอยู่กับดิฉันคือเขาเคยพามาก่อนแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีปัญหา
อ่า
แต่พอมาตอนหลังนี่มีปัญหามากเพราะเด็กโตขึ้น อายุ
เดี๋ยวแล้วแล้วแม่ของเด็กนะฮะกัน
เขาเลิกกันไปหลายสมัยแล้วค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเลิกกันไปแล้วก็แสดงว่าเขาไม่ได้โกหกอะไรเรา
ค่ะ
ซะทีเดียวเพียงแต่ไม่บอกว่ามีลูกเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าในที่สุดเราก็รู้ แล้วเป็นไงฮะต่อมาพอเขาโตขึ้น
ก็พอเด็กมาอยู่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้น คือเด็กคนนี้เขาจะไปติดกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ไปติดกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้จะเป็นค่อนข้างจะเป็นทอมเด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบสอง ไปอยู่กับทอมนั่นไปอยู่แบบที่ว่าไม่ใช่อยู่แบบเพื่อน คือจะอยู่แบบ คู่แบบอะไรอย่างเงี้ยคือคนเขาก็
อ่าคนรักกัน
คนรักกันเขาก็คือคนเขาก็บอกมาอีกทีดิฉันก็ไม่เห็นคือเพื่อนบอก
อ่า อ่า อ่า
เพราะเด็กคนนี้ขึ้นไปนอนบนบ้านเขาบนห้องเขาก็มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้น
ปัญหาอย่างนี้คืออะไร
คือว่า แฟนดิฉันเนี่ยไปยุ่งกับทอมคนนั้นคือเขาไปอยู่กันแบบว่า เหมือนกับว่าคือถ้าพูดไปแล้วจะจริงไม่จริงก็ไม่ทราบคือวันว่า สามคนเนี่ยเขานอนด้วยกันแล้วเขาอยู่ด้วยกันเหมือนกับว่าสามคนผัวเมีย ดิฉันก็ทนไม่ได้คือแบบว่ามัน
<laughs> โอ้โห เอ่อสามีเราไปมีอะไรกับแฟนลูกซึ่งเป็นทอม
ใช่
แล้วก็อายุยังน้อยแค่สิบสองเองแล้วทอมคนนี้อายุเท่าไหร่
ค่ะ ก็ประมาณอายุสามสิบกว่า
โห เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่กินกันแบบแบบนั้นเหรอฮะแน่นอนว่าเราอยู่ด้วยไม่ได้แน่
อยู่ด้วยไม่ได้
แล้วหย่ากันหรือเปล่าฮะ
ยังไม่ได้หย่าเขาไม่เคยขอหย่า
จดทะเบียนกัน
ค่ะ
แล้วยังอยู่ด้วยกันไหมทุกวันนี้
ไม่ได้อยู่ค่ะเราอยู่กันคนละบ้าน
แยกกันอยู่
แยกกันอยู่
นั่นคือการแต่งงานที่ล้มเหลวสองครั้ง
ค่ะ
ตลอดเวลายังนึกถึงคุณชื่นอยู่ไหม
หลังจากที่มีปัญหากับแฟนคนนี้แล้วดิฉันคิดถึงเขามากที่สุด
อืม
เพราะแต่ก่อนตลอดเวลาดิฉันก็คิดเขาคือว่ายามไหนยามว่างที่ดิฉันอยู่คนเดียว หรือนอนอยู่อย่างเงี้ยดิฉันก็จะคิดถึงเขาแล้วก็จะฝันถึงเขาเสมอ
อืมไม่ได้รับทราบข่าวคราวเขาเลยฮะ
ไม่ได้เคย
ตลอดสามสิบนี่นี่สามสิบห้าปีเขานี่แล้ว
ค่ะ
เรายังลืมเขาไม่ลง
มันลืมไม่ลงค่ะ
ในชีวิตการแต่งงานของเราสองครั้งนี้ล้มเหลวและทำให้เรานึกย้อนกลับไปถึงผู้ชายดีๆคนนี้ที่รับปากว่าเขาจะมาขอเราแต่งงานวันหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังรอคอยอยู่
คือมันก็คงไม่ใช่รอคอยหรอกแต่มันเป็นเรื่องที่ว่าคือมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราจะคอยเขาให้มาเป็นคู่เราคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะเขาคงจะมีลูกเมียแล้ว
รู้รู้ไหมว่าเขายังอยู่หรือเปล่า
ดิฉันไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ เห็นเห็นคุณทุเรียนเนี่ยเอาเอารูปรูปนั้นนะครับไปขยายด้วย ไปขยายเป็นรูปนี้มาฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วรูปนี้ไว้ที่ไหนฮะ
เอาไว้ที่นอนค่ะ
อืมเป็นรักแท้จริงๆเลยนะฮะ ทุกวันนี้ผ่านมา สามสิบห้า ปีแล้วยังระลึกถึงเขาอยู่ และยังไว้ที่หัวนอน
ไว้ใต้หมอนค่ะ
ไว้ใต้หมอนจนกระทั่งทุกวันนี้ยังไว้ใต้หมอนเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โห มันเป็นความสุขหรือความทุกข์กันแน่เดี๋ยวขออนุญาตถามนะฮะในการที่นึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา
เวลาดิฉัน อาบน้ำและนอนขึ้นไปนอนดิฉันก็จะหยิบลูกเข้ามา แล้วก็
อืม
จะคุยกับเขา ว่าพี่เราจะมีโอกาสได้พบกันหรือไม่เนี่ย แล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่ติดต่อมาบ้าง
เดี๋ยวฮะถ้าเขามีชีวิตอยู่หรือว่าเขายังอยู่ทุกวันนี้ท่านโทษผมไม่ได้หมายหมายถึงว่าอะไรอย่างนั้นผมแค่ต้องการทราบว่าถ้าเขาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาอายุเท่าไหร่
ก็คงจะหกสิบกว่าค่ะ
หกสิบกว่า
เพราะเขาจะแก่กับดิฉันคงประมาณสามหรือสี่ปีค่ะ
ตอนนี้ถ้าอยู่ประมาณสักหกสิบสาม หกสิบสองประมาณนั้น
คงจะพอใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาแต่งงานไปแล้วล่ะฮะ
ดิฉันไม่ได้อะไรค่ะดิฉันไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าดิฉันที่ดิฉันตามหาและคิดถึงเขาดิดิฉันไม่ได้คิดว่าจะเอาเขามาเป็นเหมือนคน
เป็นคู่ชีวิต
ไม่ได้คิดว่ามันจะเอามาเป็นคู่ชีวิตขอเพียงคิดว่าในโลกนี้ในชาตินี้ดิฉันขอมีพี่หรือเป็นเพื่อนที่ดีที่เข้าใจดิฉัน
เท่านั้นเหรอครับที่เราอยากจะเจอ
ใช่ค่ะ
มันมีความหมายสำหรับชีวิตเราจิตใจเราและความรู้สึกเรามากขนาดนั้นเหรอ
มันมีมากค่ะ
เหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับคนคนหนึ่งกับความผูกพัน กับคนดีๆคนหนึ่งในอดีตจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังรำลึกถึงเขาอยู่ไม่ได้คิดที่จะมี รักปักใจถึงขนาดที่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่ขอแค่พบเหรอฮะ
ไม่ค่ะ ขอแค่พบเขาโทรมาหาบ้างแต่ไม่จำเป็นต้องมาหา
อืม
เขาโทรมาหาบ้างแค่ถามพูดคุยแล้วขอว่าให้เขาคิดว่าเราเป็นน้องสาวที่ดีคนหนึ่งที่เขารัก และดิฉันจะขอบูชาความรักของเขาเป็นความรักที่บริสุทธิ์ไม่ต้องการเอามาเป็นคู่ครองค่ะ
เหรอครับแค่นี้ก็มีความหมายสำหรับเรามากขนาดนั้นแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
จะพูดอะไรกับเขาฮะถ้าถ้าถ้าได้เจอ
ถ้าได้เจอฉันก็จะขอบคุณเขา ที่ว่าเขายังมายัง
ขอบคุณที่
ที่เขามาถ้าเขามาเขาก็ต้องคิดถึงดิฉันอยู่บ้าง ก็จะขอขอบคุณเขาที่ว่าเขายังคงคิดถึงดิฉันบ้าง
เออ อืม
แต่ดิฉันคิดถึงเขาตลอดเวลาค่ะ
เหลือเชื่อมากสามสิบห้าปีแล้วยังลืมไม่ลง เคยไปหาบ้างหรือเปล่าฮะคุณทุเรียน
ไม่เคยค่ะเพราะว่า มันไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
เหรอฮะ แล้วคิดว่าเราจะหาเจอไหมเนี่ยฮะ
ก็ได้แต่คิดอย่าง ก็คือ คิดว่าถ้าเราทำเราตามหานี่คิดยังไงมันก็ไม่เป็นผลสำเร็จ
เราก็พยายามนะฮะซึ่งแหมมันมันไม่ใช่ง่ายนะฮะ จากกระดาษใบเดียว เรามีชื่ออยู่ชื่อเดียวก็คือคุณชื่นรอดอะไรนะฮะ
รอดจำปาค่ะ
รอดจำปา
ค่ะ
กระดาษใบเดียวที่หายไปทำให้ชีวิตของคนสองคนขาดสะบั้น จากการติดต่อกันเลย
ค่ะ ค่ะ
กระดาษใบนั้นเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วคือที่อยู่ สมัยก่อนเขาเขียนที่อยู่กันเขียนจดหมายส่งถึงกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นปัจจุบันนี้เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ
กระดาษใบนั้นมันจะประมาณประมาณประมาณไหนฮะเดี๋ยวนะครับผมจะยกตัวอย่าง เขียนใส่กระดาษอะไรฮะ
คิดว่าเขา
ประมาณนี้
เขาจ่าหน้าซองไปให้ เขาจ่าหน้าซองไปให้แล้วดิฉันก็ตัดเก็บซ่อนพี่ชายไว้
ประมาณขนาดนี้ป่ะฮะ
ค่ะตัดคงประมาณขนาดนี้ค่ะ
คุณทุเรียนฮะ สมมติว่ากระดาษใบนั้น คือใบนี้ แต่นี่เป็นกระดาษใหม่ๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน กระดาษใบที่หายไป กระดาษใบที่ทำให้ชีวิตของคนสองคนพลัดพรากจากกันอย่างเหลือเชื่อ และถ้าสมมติว่าเป็นใบนี้แล้วเป็นเบอร์โทรศัพท์เหมือนยุคปัจจุบันนี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
ฉันจะขอกราบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งนี่ผมแค่สมมุติเท่านั้นฮะคุณทุเรียนอย่าอย่าพึ่งฮะขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะมีเบอร์โทรศัพท์ลองติดต่อไปดูผมไม่รับปากนะครับ ว่าคนคนนี้จะเป็นคนเดียวกันหรือไม่กับคุณชื่นรอดจำปา ถ้าถ้าได้ยินเสียงนี้จำได้ไหมฮะ
คงไม่ได้เพราะไม่เคยพูดโทรศัพท์กันค่ะ
อ้าวลองดูกันแล้วกันเราชมไปพร้อมๆกันนะครับดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังไม่เคยคุยกับคนคนนี้นะฮะเเขาเขาได้เมมเบอร์นี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกดยังไงไม่ทราบเดี๋ยวนะฮะ นี่ใช่ไหมฮะ หมุนเลยนะครับ ติดหรือเปล่าครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะผมวิทวัสนะฮะจากรายการตีสิบครับ
ครับผมคุณชื่อรัตตาครับ
ที่ เหรอครับ ทีมงานเราติดต่อไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะฮะคุณคุณชื่นคุณคุณคุณชื่นอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบสามปีครับ
หกสิบสามปี
ครับ
ตอนตอนนี้ทำงานอะไรครับ
ทำประตูม้วน
ประตูม้วนเหรอฮะ
ครับผม
เอ่อเป็นเป็นเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนราชบุรี แล้วก็ย้ายไปอยู่กำแพงเพชรครับ
ย้ายไปอยู่กำแพงเพชร
ครับ
เมื่อตะกี้นี้คุณ ได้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 พูดว่ามีคนชื่อชื่อสีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อคุณคุณชื่นรู้จักคนชื่อสีหรือเปล่าฮะที่กำแพงเพชร
รู้จักครับ เพื่อนผมเลยครับ ผมกินนอนอยู่บ้านคุณศรีเลยครับ
เลยครับคุณชื่นเคยมีแฟนอยู่ที่กำแพงเพชรหรือไม่
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
รู้สึกว่าทุเรียน
ชื่อทุเรียน
ครับผม
คุณทุเรียนนี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะกำแพงเพชรหรือจังหวัดอื่นฮะ
คนนครปฐมครับเขาย้ายไปอยู่ที่กำแพงเพชร
คุณคุณชื่นเคยให้รูปกันไว้หรือเปล่าฮะ
เคยให้ครับ
เคยให้ไว้กี่รูปฮะ
สองลูก
เป็นรูปสีหรือขาวดำฮะ
ขาวดำสมัยนั้น
รูปเล็กหรือรูปใหญ่ฮะ
ประมาณสองนิ้วครับ
สองนิ้วรูปขนาดสองนิ้วขนาดรูปติดบัตรว่างั้นนะฮะ
ครับผม
จำได้ไหมฮะว่าเขียนอะไรไว้ที่ข้างหลังรูปฮะ
โอ้มันนานแล้วครับคงจะจำไม่ได้ก็ได้แล้ว
โอ้ฮะฮะ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะ คุณทุเรียน จำเสียงได้ไหมฮะ
จำไม่ได้
จำเสียงไม่ได้ คุณชื่นฮะมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งตามหาคนคนหนึ่งชื่อคุณชื่น รอดจำปา ชื่อชื่อเดียวกันนี่แหละครับ
ครับผม
เเขาชื่อทุเรียนเหมือนกัน
ครับ
เขาเคยไปทำงานที่อเมริกา ทราบไหมฮะ
ครับ ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะฮะเขาเคยไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียด้วย
ครับผม
เขาเขาตามหาถ้าเป็นเป็นคุณชื่นจริงๆเนี่ยอยากอยากจะเจอเขาไหมฮะ
ยังจะเจอครับ
อยากเจอใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีอะไรจะถามไหมฮะ
พี่อยู่ที่ไหน
บางแคครับ
บางแค
ครับ
แถวนี้เองด้วย
พี่อยู่ที่เก่าเปล่าคะ
ที่เก่าครับ
ที่
แต่ทำไมพี่ไม่ติดต่อมาคะ
ก็จำที่ให้ไว้จำไม่ได้แล้ว จดหมายเก่ามาก จำไม่ได้แล้ว
ยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวนะฮะคุณทุเรียนยังไม่เคยไม่เคยไปหาเลยเหรอครับ
ไม่รู้ค่ะว่าเขาอยู่ตรงไหน
ก็ตะกี้พูดว่าอยู่ที่บางแค
อยู่บางแค
แล้วบอกว่าอยู่ที่เก่าก็แสดงว่าถ้า
อยู่ถนนเพชรเกษมแต่ไม่รู้ว่าอยู่ซอยอะไร
โอ้โหเพชรเกษมนี่มันยาวกันเป็นสิบสิบกิโล
ค่ะ
ใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
คิดว่าใช่ค่ะ เพราะเขาพูดถูก
เขาพูดถูกข้อมูลถูกเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ ถูกค่ะ
จะนึกภาพออกไหมถ้าเจอกันนี้จะจำหน้ากันได้ไหมเนี่ย
เขาก็คงจะมีเขาค่ะ
มีเขา
เพราะดิฉันจะจำ การเดินของเขาได้
วายการ
แต่ถ้าถ้าเขาไว้ทรงผมเก่าดิฉันก็จะจำได้
ผมมีรูปอยู่สามรูป คุณชื่นแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะคุณชื่นครับ
ครับผม
ให้ทายนะครับหนึ่งในจำนวนนี้ คือคุณชื่น คนนี้ฮะท่านนี้ฮะที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยครับ
คิดว่าเป็นรูปที่สองนี่ค่ะ
คิดว่าเป็นรูปที่สอง
คือจำจมูกกับปากเขาได้
ขนาดจำจมูกกับปากได้โอ้ ถ้างั้นไม่ทราบแล้วนะฮะ ไปคุยกันเองแล้วกันดีไหมฮะ ให้เบอร์โทรศัพท์นี้ไปนี่แหละครับนี่เบอร์เบอร์ของคุณชื่นขออนุญาตให้ให้เบอร์โทรศัพท์ของคุณชื่นให้กับคุณทุเรียนได้ไหมครับ
ครับผม
ได้นะครับ
ได้ครับ
อ่ะแล้วก็ ไปคุยกันเอง
พี่จดเบอร์ จดจดเบอร์ไปที่บ้านไปด้วยค่ะ
เออที่บ้านเหรอครับ
ค่ะ
ขอขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะคุณชื่นนี้อยู่อยู่บางแค เราอยู่เดอะมอลล์ท่าพระอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองจริงๆแล้วอยู่ตรงไหนฮะของของบางแค
ยออยู่ ไกลครับ
อยู่ไกลเลยฮะ
ครับผม
ถ้าถ้ามาเดอะมอลล์ท่าพระนี่จะใช้เวลานานเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสามวินาทีครับ
สามวินาทีเลยฮะ
ครับผม
สามวินาทีสามวินาทีนี่เร็วมากเลยนะฮะ คุณทุเรียนฮะสามวินาทีนี่จะเจอกันได้ ได้ไหมฮะ อยากเจอไหมฮะ รอมาสามสิบห้าปี หันไปดูขวามือฮะ โอ้โห
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
นึกว่าไม่เจอครับ
คุณชื่นฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอเก้าอี้เลยครับลุกลุกเถอะครับครับคุณทุเรียนครับ โอ้โหตายแล้ว ความรำลึกถึงกันความทรงจำที่ดีต่อกันสามสิบห้าปีผ่านมา
ครับ ครับ ไหว้พระ
ความรู้สึกดีๆต่อกันเกิดขึ้นได้สำหรับทุกคนนะฮะ
ครับผม
คุณชื่นยังหล่ออยู่เลยนะครับว่าไหมฮะพวกเราว่าไหมฮะ
<laughs> หกสิบสามแล้วครับ ปีนี้หกสิบสามแล้ว
หกสิบสามแล้วนะฮะแต่งงานแล้วยังครับ
ครับผม แต่งงานแล้วครับ
แต่งงานแล้ว
ครับ
มีลูกหรือเปล่าฮะ
มีสองคนครับ
มีลูกสองคน
ครับ
นะครับ ยังจำคุณทุเรียนได้ใช่ไหมฮะ
จำได้ครับ
ยังระลึกถึงเขาอยู่เสมอเหมือนกับที่เขาระลึกถึงคุณชื่นป่ะฮะ
ก็ระลึกอยู่เหมือนกันที่ว่าตามหาไม่เจออย่างเงี้ย <laughs> ช่วงนั้นนะ
ที่รับปากไว้ว่าวันหนึ่งจะมาสู่ขอตอนนั้นตั้งใจจริงๆใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วแล้วความตั้งใจอันนั้นเริ่มจางหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนที่ติดต่อกันไม่ได้ก็ประมาณ สามสิบกว่าปีนะมันก็ ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนก็ติดต่อกันไม่ได้
ก็ค่อยๆจางไป
ค่อยๆจาง
คุณทุเรียนไปประสบปัญหาในชีวิตแต่งงาน
ครับผม
มามากมายและวันนี้สมหวังไหมฮะคุณทุเรียนครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ เราดีใจเป็นน้ำตาของความตื้นตันใช่ไหมฮะ
ไม่คิดว่าจะได้เจอเขาอีก เพราะเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกลับมาจากถือศีล ก็ฝันถึงพี่เขา แล้วก็ได้พูดได้คุยกัน
อืม
ก็คือความรู้สึกก็คิดว่า ตอนไปอยู่ที่เกาะมหามงคล คืออธิษฐานอยู่ตลอดเวลาว่าขอให้ทางรายการตีสิบตามหาพี่ให้เจอ ขอให้พี่มาพบน้องสักครั้งเถอะ
อืม
ต่อจากนั้นจะเป็นอะไรก็ ไม่คิดอีกแล้ว
เหลือเชื่อไหมฮะคุณชื่นครับว่าคุณทุเรียนนี่ยังระลึกถึงตลอดนึกถึงแต่สิ่งดีๆ
ครับ ครับผม
ไม่ได้มีเจตนาที่จะอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
คุณทุเรียนครับทราบไหมครับ ว่าคุณชื่นนี่อยู่ไหนอะขอขอแผนที่นิดนึงแผนที่นิดนึง กรุงเทพมหานครกว้างขนาดนี้ครับเราอยู่นี่ฮะเดอะมอลล์ฮะคุณทุเรียนอยู่นี่ใช่ไหมฮะแมคโคร
แมคโครค่ะ
อยู่แถวแมคโครใช่ไหมฮะ
อยู่จะเข้าเข้าไปข้างในค่ะ
นะฮะเนี่ยลุงชื่นอยู่แถวนี้แหละครับ
อยู่จรัญสาม
อยู่ใกล้กันตรงนี้เองนะครับเมื่อเราไม่ได้พูดถึงประเทศไทย นะฮะเราพูดถึงเฉพาะกรุงเทพนี่ฮะ จุดสามจุดมันอยู่ใกล้กันตรงนี้เอง
ก็จะอยู่กับว่า
ผมกำลังจะพูดว่าไม่แน่ว่าทั้งคู่ได้เคยเดินสวนกันหลายครั้งแล้วก็ได้ในชีวิตนี้
แต่ดิฉันขึ้นรถหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่แล้วดิฉันก็จะมองอยู่ตลอดเวลาว่า คนนั้นจะเป็นพี่หรือเปล่าคนนี้จะเป็นพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มองหน้าอีกสักครั้งหนึ่งพระวาดภาพไว้อย่างนี้หรือเปล่า
ก็จะเขามีหน้าเขาเดิมค่ะ
ถ้าเห็นหน้าแบบนี้จำได้ไหมครับ
ค่ะ
จริงหรือเปล่า อืมเดี๋ยวเชื่อนี่คือความผูกพันจริงๆฮะท่านท่านผู้ชมครับ เอ่อเอาละฮะ เอ่อคุณชื่นแต่งงานแล้วนะครับไม่ไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อไม่เสียใจแล้วก็ครอบครัวดูเหมือนจะมาด้วยหรือเปล่าฮะ
มาภรรยามาด้วยครับ
ภรรยามาด้วยอยากเห็นหน้า
ค่ะอยาก
กับน้อง
ภรรยาคุณ
เห็นค่ะ
สาว
ชื่นไหมฮะเสื้อสีฟ้านั่งอยู่ข้างหน้านี่เองหน้าตาสวยใสด้วยนะครับแม้แต่ภรรยาก็อยากที่จะให้ลุงชื่นมาเจอคุณทุเรียน
ขอบคุณค่ะ
ก็ตามมาด้วยนั่งยิ้มอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปคุยกันเองก็แล้วกัน นะครับขอบคุณฮะที่ไว้วางใจรายการตีสิบเราไม่คิดว่าจะหาเจอเหมือนกันท่านผู้ชมครับความรู้สึกดีๆต่อคนคนหนึ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่ใสบริสุทธิ์เป็นความรู้สึกที่รำลึกถึงแต่ความดีเท่านั้น มันยากที่จะลืมเลือนเพราะฉะนั้นความดีของคุณชื่นนี่แหละครับลบไม่ลงจริงๆในความรู้สึกของคนคนหนึ่งเป็นความดีนั่นเองนะครับขอให้ภาคภูมิใจตรงนี้และขอให้ไปคุยกัน
ขอบคุณครับ ครับผม
ทำความรู้จักกันหลังจากที่ขาดการติดต่อไปถึง สามสิบห้า ปี ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณทุเรียนและคุณชื่นรอดจำปาครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะได้สาร ประวัติกันต่อไปนะครับว่าช่วงที่ขาดหายไป สามสิบห้า ปีมีอะไรยังไงบ้าง ทราบเรื่องนี้แล้วยังไงฮะอ่ะจะถ่ายรูปก่อนใช่ไหมอ่ะ
ไม่คิดอะไรค่ะก็ดีค่ะ
ไม่ได้ไม่
ที่จะได้มาเจอกับคนรักเก่า
อ๋อ อ๋อฮะขนาดที่ว่าเป็นคนรักเก่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ เขาก็เคยเล่าให้ฟังค่ะ
อ๋อ เขาเคยเล่าให้ฟังด้วย
เคยค่ะ
อ๋อเห็นไหมฮะ คุณชื่นยังไม่ได้ลืมคุณทุเรียนเลยน่าที่จะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อนกันได้
ค่ะ ๆ ได้ค่ะ
อืมดีใจ
อาจจะรุ่นเดียวกันก็ได้
อ๋อรุ่นเดียวกัน
นี่ ห้าสิบหก ค่ะ
ห้าสิบหก ห้าเก้าเป็นรุ่นพี่หน่อยหนึ่ง
เก้าแก่กว่า
นะฮะ ก็ก็
ดีใจมากค่ะที่ได้รู้จัก
ขอบคุณค่ะ
<laughs>